โจทำอะไรครับ
ครับไหน
โอ้โหเละเลยลูกเละ
เล็กค่ะ
เละเลย สวยครับสวยสวย
สวยไหมสวยไหม
สีอะไรสีอะไร
หนู
สีหนู <laughs> สีหนู
หนูสีอะไรสีหนูอ่ะ
นะจ๋า
เอาหนู
เอ้ย มีกระดาษระบายสีด้วย
เราไว้เสร็จกันนะ โจกินติมไหมกินติมไหม กินติมไหมครับ โอ้อยากกินติมไหม ว้าวน้าใจโอมาแล้ว หนู ติม
โอ้ยวาฟเฟิลอ่ะหนูอยากกินวาฟเฟิลอ่ะแม่
ไอของน้องลูกโอ้สมุดระบายสีเจโอไม่เอาเลย
พี่อายอยากกิน
อ่ะ
ไปนะ
อร่อยนะ
อะไรนะ
อร่อยนะ
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยจี้
โอ้ยน้ำลายไหล ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โจแม่กินได้ไหม แม่หวีกินได้ไหม ได้เลย เอาเหรอเอาไปเลยเหรอ บ้านป๊าป๊าได้ไหมป๊าป๊าได้ไหม โอ้ยน้ำลายไหลเลยอ่ะโอ้โหอยากกินจัด อร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยไหม เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยครีม
เอานี่ด้วยเหรอกินกินกิน
เอาครีมเอาครีม ของเรามีไอติม3ลูกค่ะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ อ่ำ
ไม่เอาวิปครีมเอาชาวเดา เอาไอครีมเหรอไอครีมเหรอ เอาครีมด้วยเหรอเอาครีมด้วยเอาครีมด้วย
เอาไป
เอาครีมด้วยครีมด้วยอ่ะ
มันป้าตักไม่จริงอ่ะ <laughs> ใหญ่ไป
เดี๋ยวไปเหรอ ไหน
ป๊าป๊ากินเลย <laughs> กินฟันเจโอ <laughs>
นี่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 ช้อนนี้
อ๋อได้แล้ว จ้าจ๋าของจ๋ามาแล้วค่ะ
ไอติมถามมาแล้ว
ไหนดูดิอร่อยไหม
อร่อย
แม่กินด้วยได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
ขอตัวไปกินไอติมหน่อยก่อนนะคะ
อ้ำ
โอเค
คนนี้กินอร่อยที่สุด อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับ เว้ยอ้ามโอ้โห
โอ้ยเก่งจังเลย
อร่อยไหม
นี่สองอันเลยอ่ะเอาสองช้อนเลย
อร่อย
<laughs> อร่อยเหรอ
อร่อยเลย
เออ เอาไงเอาไงหล่นไหมหล่นไหม อ้ำหล่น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 เฮ้ย แม่หลายแต่มาก
อะไรก็จะ ไม่รู้
แม่หลายแต่มาก
โอ้ยจะกินของพี่จ๋า
นี่ของหนูอยู่นี่ไงนี่ไง
เหมือนกันเหมือนกันลูกเหมือนกัน
โอ้ย
เหมือนกันครับ
อ้ำ เหมือนกัน
โอเคไหมโอเคไหม
ไปจัง
เหมือนกัน
<laughs> อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
ยิ้มรอก่อนยิ้มรอก่อนยิ้มรอก่อน
ตาด
ยิ้มูรอเร็วยิ้มรอก่อนเจโอ อืม
ดู ดู
เออ อืมอันนี
อร่อยไหม้
เป็น
ไอติมติมไอติมใคร
โอเค
ไอติมหนู
ไอเต็มหนู
ไอติมหมูเหรอ อร่อยไหม
บ๊ายบายยังบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนอ้าย
ติมหนูติมหมูติมหนู
บ๊ายบายทุกคนก่อน ได้ไหมลูกได้ไหม ตั้งใจกินไอติมมากเลยเนาะ บ๊ายบาย
บา
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
ย
บาย
บ๊ายบายกินติมก่อนนะกินติมก่อนนะ
บาย ติมนะติมนะ